자꾸 쳐다보면 뭘 말이라도 걸어봐. 속마음을 표현해. You know it's gonna be alright.
ไอเดียร้านคาเฟ่เล็กๆ หลากสไตล์หลายรูปแบบสำหรับคนที่กำลังมองหาไอเดียในการเปิดร้านค่ะ หนึ่งในร้านกาแฟยอดฮิตสำหรับทุกคนทุกเพศทุกวัย สามารถไปนั่งชิล ปั่นงาน หรือจิบเครื่องดื่มเพลินๆ คงหนีไม่พ้นร้านกาแฟกันใช่ไหมคะ ด้วยบรรยากาศสบายๆ หอมกลิ่นกาแฟ บรรยากาศในร้าน พร้อมเปิดเพลงคลอเบาๆไปด้วยนั้นนะคะ เป็นใครก็ต้องตกหลุมรักช่วงเวลาแบบนี้ทั้งนั้นค่ะ และเชื่อว่ามีอีกหลายๆคนไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ ที่อยากจะมีร้านกาแฟเป็นของตัวเอง สำหรับใครที่กำลังมองหาไอเดีย หรือแนวทางการทำร้านกาแฟ คลิปนี้ตอบโจทย์ท่านผู้ชมทุกคนแน่นอนค่ะไอเดียร้านคาเฟ่เล็กๆ หรือร้านหน้าบ้าน มีการตกแต่งบรรยากาศหลายๆแบบให้เลือกมากมาย ไว้เป็นแรงบันดาลใจในการเปิดร้านกาแฟ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจขนาดเล็กที่บ้าน หรือจะเป็นกิจการร้านกาแฟขนาดใหญ่ ที่เปิดร่วมหุ้นกับเพื่อนๆ ก็สามารถนำไอเดียเหล่านี้ไปประยุกต์ใช้ได้เลยค่ะ ช่วงเวลาหลายปีมานี้ คนไทยนิยมในการดื่มชากาแฟกันมากขึ้น ทำให้ร้านกาแฟทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่พากันผุดขึ้นมากมาย เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคค่ะ ทำให้ผู้ประกอบการจำเป็นต้องงัดกลยุทธ์มาดึงดูดลูกค้า โดยเฉพาะการออกแบบและตกแต่งร้าน การจัดร้านต่างๆ เพื่อดึงดูดให้ลูกค้าได้มาดื่มกาแฟพร้อมกับถ่ายรูปสวยๆ ด้วยวันนี้เราได้นำเอาไอเดียการออกแบบร้าน และการทำร้านกาแฟเล็กๆหน้าบ้านที่มีการตกแต่งบรรยากาศหลากหลาย มาให้เลือกมากมายเลยค่ะ ไว้เพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการเปิดร้านกาแฟ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจขนาดเล็กที่บ้าน หรือเป็นกิจการร้านกาแฟขนาดใหญ่ ที่เปิดร่วมหุ้นกับเพื่อนๆ เราก็มีบรรยากาศร้านสวยๆของ Wat.caf'e มาเป็นแบบให้ได้ชมกันค่ะเดี๋ยวนี้ใครๆก็อยากเปิดร้านกาแฟใช่ไหมคะ จนเรียกได้ว่ามีร้านกาแฟอยู่ทั่วทุกมุมถนนกันเลย ก็ไม่ผิดนักนะคะ ซึ่งร้านกาแฟแต่ละร้านก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นร้านเหมือนยุคสมัยก่อนที่ไม่มีการตกแต่งใดๆเลย ในยุคปัจจุบันต่างพยายามออกแบบร้านให้มีสไตล์เฉพาะของตัวเอง หรือสร้างเอกลักษณ์ต่างๆ สำหรับใครที่มีพื้นที่ทำเล สนใจอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง ติดต่อ Wat.caf'e ได้เลยนะคะ เรามีทั้งบริการหลังการขายและก่อนการขาย ให้กับลูกค้าได้ปรึกษากันก่อนที่จะร่วมลงทุนหรือทำธุรกิจ การเริ่มต้นธุรกิจด้วยเงินลงทุนแค่หลักหมื่น พร้อมวัตถุดิบ อุปกรณ์ ครบพร้อมเปิดร้านได้ทันทีขนาดนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นแฟรนไชส์ทำเงิน แฟรนไชส์ขายดี แฟรนไชส์เครื่องดื่มยอดฮิตต้อง Wat.caf'e เท่านั้นค่ะ Wat.caf'e เสน่ห์อยู่ที่ความเก๋า เจ้าตำรับกาแฟถุงกระดาษ สำหรับท่านใดที่สนใจติดต่อแฟรนไชส์ สามารถติดต่อเราได้ทุกช่องทางของ Wat.caf'e นะคะ